สวัสดีครับ
ว้าววันนี้เด็กๆมาทำอะไรครับ
วันนี้เราทำเราจะมาทำพัดสายรุ้ง
เรา
อืมก็ใส่ลุก
ครับ อุปกรณ์ใช้ไม้บรรทัดสกอตเทป กาวร้อนเออแต่ต้องระวังกาวร้อนด้วยนะครับกรรไกรกรรไกรก็เหมือนกันต้องระวังกรร้ไกรควรให้ผู้หญิง
โอ
ผู้ใหญ่ ใช้ ให้
อ่าตอบ
ตัดให้นะครับ
อ้าว
และหลอดกระดาษ
เหรอแล้วของน้องปีตันล่ามีอะไรบ้างครับ
มาได้เลยครับคุณนางพิตัครับ
กรรไกร กรรไกร กระดาษโซ้นแผ่น
โอ้เยอะสองแผ่นเลยเหรอ
เออเออตะวันก่อน
หมดหรือยังมีอะไรอีก
ก็โอ้ หลอด
หลอดด้วยนะโอเค
ปากกาเล็ก
อ่ะโอเคหมดหรือยังครับ
แล้วก็ไม้บรรทัด
โอเคไม้บรรทัดนะ
กาวบีบ
กาวบีบด้วยโอเค
ดินสอ
ดินสอด้วยเนาะโอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะโอเคงั้นเด็กๆพร้อมหรือยังครับ
ทีมอะไรเนี่ยครับ
อ่ะพร้อมหรือยังอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ
พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับ
ทำเลย อันนี้เหรอ
ไม่ ไหน
อ๋อ น้องตันทำอะไรอยู่ครับ อ๋อกำลังตัดกระดาษเหรอครับ โอเคเลยนะ เด็กกินเสร็จยัง
กินเสร็จแล้วครับ
แล้วนะหมดแล้วครับ ทำอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกันเลยครับขีดมาฝั่งนี้ครับ
เอาเอาเอามองตัว
แล้วก็อันนี้ไม่เอานะ
เอาวะความรู้จักกันก่อน
ยังยังทำอีกแผ่นด้วยครับ
งั้นต้นตัดอันนี้ไม่ต้นตัด
โอเคนะเดี๋ยวจะมาทำความรู้จัก
เดี๋ยวตอนนี้กล้องไปที่น้องบิตัสครับน้องบิตัสทำไมครับ
โอเค
กำลังขีดอยู่
สิบห้าเซนครับ
อื ม
มากเลย
ขีดขึ้นมาครับสิบห้าเซนตรงนี้ครับ
จะทางไหน
ยังไง
อ่า
ให้ตรงสีให้ตรง
ระหว่างที่น้องบิตัสกำลังขีดอยู่มาทำความรู้จักกับเด็กชายพี่เฟลิกซ์ก่อนนะครับ
ผมชื่อเฟร
อ๋อ
อยู่ป สองทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลพะเยาชื่อจริงชื่อกสิพัฒน์อำนวยรเจริญครับ
อืม
ส่วนนี่
ทำไม
น้องผมอยู่อนุบาลชื่อน้องบิตันครับ
ครับ
ชื่อจริงชื่อว่ากัสเมธอำนวยรัตนครับ เอ้ยเสียงแบบนี้ อยู่อนุบาลสามชั้น ชั้นเลยนะ
อยู่อนุบาล
สามพันหนึ่ง
สามทับหนึ่งอยู่ครับ
สามทับหนึ่งชั้นสามทับหนึ่งครับ
อืม ทับหนึ่งครับ
อยู่ตึกอนุบาล
อ๋อแล้วเอามาอ่าเดี๋ยว
โรงเรียน อนุบาลพะเยาโรงเรียนเดียวกัน
โอ้ เหรอครับเอาโอเค
ครับ
แล้ว
เราได้ทำความรู้จักกันแล้ว
โอเคครับอ่าแล้วแล้วตอนนี้น้องเฟลิกซ์จะทำอะไรต่อครับ
ตัดต่อครับตัด
ที่เป็นกันหา
อ้าวพี่เฟลิกซ์นะอ่าเขาจะ
เดี๋ยวเราจะมาตัดตามเส้นนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวทมือ
ตัดตรงๆเลย
ตัดได้เร็วเลย
เมื่อกี้โดนตัดเหมือนจระเข้
อืม
แล้วก็ต้องเอาเอาอันช้อนใส่ก็เอาเนี้ยลงไปก็เอาแผ่น
อ่าเราต้องไปเอาสี
ตัดได้เร็วมาก
มาห่อ
เอาสีมาก่อน
อ่าตอนนี้เราตัดเสร็จเราตัดกระดาษเสร็จแล้วใช่ไหม
สีไหน
เสร็จแล้วใช่ครับ
ครับ โอเคครับ
สีแดงสีส้ม
อ้าวตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเอากำลังนับสีอยู่เลยสี
ตอนนี้ นับสีโอ้เขาเตรียมสีแล้วเด็กเด็กๆกำลังจะระบายสีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
โอ้เด็กชายบิตัส น้องบิตัส น้องบิตัสจะระบายสีเป็นสีอะไรครับ
ระบาย สีอย่างเงี้ย
สีธงชาติใช่ไหมครับ แล้วพี่เฟลิกซ์ล่ะ
เดี๋ยวจะระบาย
ระบายเป็นสีอะไรครับ
กลัวระบายไม่ทันระบายเป็นเรนโบว์
ระบายสวยๆนะครับสวยๆ
ระบายธงชาติไทย ไอโย
โอเคครับ
แต่ก็ยัง
ครับ
นาวหนาวนาว ทำไมก็อยู่หนาว ก็รู้แล้วล่ะทุกคน จะระบาย เริ่มจากเล็กเริ่ม จะออก ว่าว่าเป็น
อ้าวไหนดูซิเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
ไหนโชว์ของตัวเองให้ดูหน่อยครับ ไม่ไม่เอาถือไว้ดีๆอ้าวของน้องบิตัสเป็นของน้องบิตัสเป็นรูปอะไรครับ
คนชาติไทย
ธงชาติไทยของพี่เฟลิกซ์เป็นรูปอะไรครับ
แค่ดูก็รู้ออกแล้วล่ะว่าคือสีว่าคือสายรุ้ง
คือสายรุ้งนะครับ
เพราะพี่เพราะพี่จะทำตามในแบบ
โอเคอ่ะหลังจากเราได้เราระบายสีเสร็จแล้วเราทำอะไรกันต่อครับ
เราควรพับ
พับยังไงครับอ่ะพับเลย
พับแบบนี้พับขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ
อ่าพับบนโต๊ะไหนดูซิ
จากนั้นก็พับไปด้านหลัง ที่พับเป็น
อ่าพับเลยครับ
นี้
เราเรามันเริ่มความเร็วเร่ง
ตรง ตรงนี้ค่ะ
อ่าค่อยๆทำช้าๆก็ได้
ความเร็วกันก่อนเลย
อ่า
ครับ
น้องการออกมาได้ ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม มาครับออกมาเป็นอย่างนี้ ให้สับ
อืม
เป็นอย่างนี้ เพิ่มความเร็วกันเถอะ
พับแบบนี้เสร็จไหมนะแบบนี้
เสร็จละโอ้น้องบิตนะพี่ผลิตกลางหน่อยสิครับเสร็จยังครับ
เสร็จไหม
โชว์ของตัวเองสิ
ทีนี้เราก็จะใช้หลอด
เป็น
อ่าของบิตัสบิตัสโชว์หน่อยไหนธงชาติไทยอยู่ไหนโชว์หน่อยสิ
เป็นแบบ เป็นแบบนี้ใช่ปะ
โอเค
เป็นแบบนี้ไปแล้ว
อ่าต่อไปเป็นพี่เฟลิกพับอันที่สองพี่เฟลิก
เออ
เคยงั้น
พับอันที่สองนะ
แต่ว่าเป็นบอดฟันจระเข้ใช่ไหม
งั้น งั้นงั้นผมผมขยับมาใกล้ๆดูตรงนี้ก็ได้อ่ะได้ไหม
อ่าพับนะพับไม่เสร็จนะครับ
ส่วนนี้ คุณต้องดูให้ดีๆส่วนอันนี้ส่วนด้านหลังผมจะพับช้าๆให้คุณ ได้เห็นว่ามันพับขึ้นมายังไง
แต่ว่าไปอย่างนี้ไปแล้วว่า มาเป็นแบบนี้
ของน้องบิตัสพับเสร็จแล้วเหรอ ไหนดูสิโอ้พับเป็นอย่างนั้นแล้วเอาโอเคโอเค
อืม มันน้อยจับมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วว่า
พี่เฟลิปกำลังพับอันที่สองอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พับเสร็จเรียบร้อยทุกคน
ไหนดูสิ
เห็นแล้วเป็นแบบนี้
โอเคพับเสร็จแล้วอ่ะต่อไปเราจะเราจะมาไหนดูซิของบิตัสตอนนี้บิตัสทำยังไงต่อละโอ้ของบิตัสเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
พับเป็นแบบ
หันหน้ามา
อ้าวไหนดูซิเสร็จหรือยังครับไหนดูซิแห้งหรือยัง
หันหน้ามา
อ่าไหนหันที่ราดสวยๆออกมาซิ
เอาให้พี่เฟลิกซ์หันก่อน
พี่เฟลิกหันมาสิไหนโอ้โหเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองหันมาอีกหันมาตรงๆโอ้ของน้องบิตัสล่ะ
เป็นแรกมันเหมือน คุณว่ามันเหมือนอะไร
นั่งลงพี่ฟิลิกนั่งลงครับ
คุณว่ามันเหมือน
ใหม่ อ้าวบิต้าโชว์เลยไหนดูสิครับเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วว้าวสวยจังเลย อันนี้คือเปอร์แต่อันนี้เสร็จสมบูรณ์หรือยังครับ
สมบูรณ์ยังเราก็เราก็เลยจะมาทำต่อ
ต้องทำอะไรต่อครับ ต้องทำอะไรต่อครับ
ก้าน
ก้านมัน
ก้านมัน
แล้วต้องเอาก้านมาทำยังไงครับ
แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
อันนี้เหรอก้านก้านก้านเอาไว้มาติดเป็นแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เอาไว้มาติดแบบนี้ใช่ไหมครับเอามาติดตรงนี้
มามาได้
เราต้องใช้อุปกรณ์ต่อไปคือกาวร้อนนี่คือกาวร้อน
ใช่
ระวังระวังอย่าก้านหนู
กาวร้อนระวังครับ มันร้อนต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ อ้าว
ใช่แล้วล่ะทุกคนแล้
อ่าน้องมิต้าถอยไปก่อน
ว
เดี๋ยวกาวร้อนโดนนะครับ
โอ้ ครับครับครับ
กาวร้อน
ใช่เอาหลอดแปะ
อาจจะแปะลงไปแล้วนะ เอาแปะ
โอ้ กาวร้อนมันร้อนมากนะ
ค่อยๆแปะถึงเลย โอซาชิ ชิโนอาซาชิโฮชิโนอาซาชิ แปะลงไปเอง
พี่ต้าจะแปะแล้ว
นี่ ไม่ไม่ นะครับพอเรานอนจับบนพอพอผมนอนจับบนหลอดดูมันรู้สึกเหมือนอุ่นๆนะครับ
รอครับอ่าของน้องบิต้าเสร็จหรือยังไหนดูสิอ่าบิต้าถือ
ใช่ ขา
นี่ไงอ้าว
หน่อยขาหน่อย
ผิดด้าน
อ่าต่อไป
เฮ้ย เฮ้ยแบบนั้นจริงๆเฮ้ยมันเหมือนที่ทำมันยังไงอะไรก็ไม่รู้อะ มันเหมือนของชาวอะไรไม่รู้สำหรับทำความอุ่นในฤดูหนาว
รอครับ
เออ
อ้าวเสร็จเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ไหนลองกางสิพี่ผลิตกางสิลูก ลองกาง โอ้บิต้ากางเลย
ว้าวแต่
ว้าว ได้พัดออกมาแล้ว โอ
แล้วก็
้
แบบ
สวยมากเลยนะครับ ติดป้ายชื่อให้ว่าอะไรครับ
วัด วัดของ ของของ
โอเค วันนี้เด็กๆเก่งมากเลย อ่ะโอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ อ่ะ ลากันเลยครับ บ๊ายบาย
บายบายสวัสดีครับติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ
บายครับ
ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ